สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมรายการ G Rose Gamer นะครับ หรือว่า G Rose Gaming Thailand นะ หรือว่า G Rose Gamer Thailand นะ มันก็เหมือนกันแหละนะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็มาอยู่กับMinecraft นะ Pocket Edition 0.12.2 นะครับ ผมอยากจะทิ้งลิงก์ไว้ให้จริงๆนะครับ อีกแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะไป ทำมาแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ เวอร์ชัน0.12.1 ไว้ให้ละกันนะเผื่อ คุณจะโหลดนะครับ ก็ คือเวอร์ชัน0.12.2 เนี่ยผมหาไม่ค่อยเจอนะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ 0.12.1 แล้วกันนะครับ ก็แต่ก่อนจะมาเล่น ผมขอยืนยัน skin ของผมก่อนนะฮะ skin ของผมเป็น skin อย่างนี้นะครับ skin อย่างนี้เลยนะ ก็ ถึงว่าผมจะเป็นเด็กใหม่ที่เข้าเหมือนเข้าวงการนะครับ แต่ก็ อยากจะบอกว่าก็คุณหลายๆท่านนะครับ ก็ กรุณา มีความคิดของตัวเองบ้างนะครับ ไม่ควรจะใช้ skin คนอื่น ครับ ผมก็ได้ดูพี่ซีโรสมาแล้ว เขาก็ได้บอกว่า เขาก็โดน ปลอม skin เหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาไปด่าชาวเซิร์ฟเวอร์คนอื่นๆนะครับ ผมก็ ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้กับผมเหมือนกันนะครับ ก็ กรุณา ไม่ต้องทำมาดีที่สุดแล้วนะครับทำเป็นช่องทางของตนเองเลยนะ จะดีที่สุดนะครับ นะ ก็สำหรับผมก็จะมาเล่นใน นี่นะครับ Run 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 นะครับ เป็น map นะครับ ก็คือ เจ๋งครับ เพราะผมว่าลองเล่นมาแล้วนะ ก็ คนที่มาดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับ ก็ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็เข้าไปครับ สำหรับคนที่อยากเล่นนะผมจะมาสอนโหลดทีหลังนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะ Run Run นะครับ ก็ แมปนี้ก็มีสูตรโกงกันอยู่นะครับเราจะมาวิ่งเลย ครับ ก็คือต้องวิ่งอย่างเดียวนะครับ นี่ครับเขาก็บอกว่า start run run ได้นะ เราก็ไปเลย ตรงนี้ก็เป็นกฎหลายๆกฎนะYouTube อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกฎเกี่ยวกับการ start Twitter YouTube Start Gaming อะไรสักอย่าง นะก็แล้วแต่นะ ก็ ย้ายผมเล่นแบบโกงไหมล่ะ <laughs> นะครับ ถ้าให้ผมเล่นแบบโกงเนี่ย ก็จะมันจะไม่ตายเร็วนะ ผมมาเล่นแบบโกงเลย ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเปิดหีบเนี่ย จะได้บล็อกทรายมา1บล็อกใช่ไหมจะได้บล็อกทรายมา1บล็อกนะครับ แต่ว่าผมจะไม่เอา ก็คือเก็บไว้เถอะนะ ก็คือ ถ้าท่านผู้ชมลองเล่นกันเองนะครับ แล้วก็ จะแบบว่ากูไม่น่าตายเลยนะ หรือแม้แต่คนที่วิ่งไม่ทันเนี่ย ก็ตายได้นะครับ แล้วพอคุณเกิดมาใหม่เนี่ย ไม่ได้เป็นลักษณะหน้าตาอย่างนี้แล้วนะครับ คือแบบว่า โลกนี้ช่างโหดร้ายนะครับ ก็ ถ้ากดปุ๊บเนี่ย เหมือนว่า ระบบแม่งจะทำงานแม่งจะลงพรวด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 เลย นะครับ ผมจะไม่ทำอย่างนั้นละกันนะ มาเราวิ่งกันเลย นะครับ ก็สำหรับโอ้ยชุบ ก็ขอให้คุณเดินดีๆกันด้วยแล้วกันนะ ชัวร์ เขาก็ทำดีอยู่นะครับ เป็น ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่านะ ในเวอร์ชันนี้ก็ดินเอ้ยทรายมันลอยได้นะครับ ก็ผมว่าน่าจะบั๊กนะ บั๊กหรือไม่ก็ป้ายติดอยู่ข้างๆนะครับ ผมก็ยังไม่เคย เอาทางที่ดีอย่าตกแล้วกันนะฮะ ตกปุ๊บคุณต้องมาได้ดาวน์โหลด map ใหม่ครับ คือเหมือนเขาว่า เขาจะไม่ให้เล่นนะ มันก็ยังไม่ตกนะ เราก็ปลอดภัยครับ เพราะเรามี ทางที่จะโกงนะครับ เราก็เดินไปครับ เดินไปเรื่อยๆ เอ้ยอย่าตกนะ ก็คือเหมือนถ้าคุณลงไปเหยียบลาวาเมื่อไหร่เหมือน อะไรมันจะทำงานสักอย่างทำให้ไอ้พวกเนี้ย มัน ตกนะ ถ้าเป็นทรายสีส้มก็ มาได้เกือบครึ่งทางแล้วนะ มาได้เกือบครึ่งทางแล้ว อุ้ย ชิบหายแล้ว นะครับ ไอ้สัส นะ โอ้ยทุบอะ ทุบไม่เกิดอะไรขึ้น โอ้ย ทุบก็เป็นอย่างนี้นะครับ ตายอย่างเดียว นะครับ ก็ได้ดาวน์โหลด map ใหม่อีกแล้วอ่ะนะ ผม ไม่ค่อยอยากจะดาวน์โหลด map ใหม่เลยอ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับ map นี้ คุณดูสิครับ ดูความพินาศของมันครับ ยังครับ ยังไม่พินาศครับ แต่ดูเหมือนว่าจะพินาศแล้ว ครับ ดูความพินาศของมันครับ แม่งเอาไม่ให้กูไปไหนไม่ได้เลยนะ ดูสิครับ โอ้โห เชี่ย ก็ทางเดียวครับ ลบและโหลดใหม่นะครับ ก็มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสอนวิธีการดาวน์โหลดกันเลยนะ ก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเสียงของผมไปก่อนภาพหรือว่าภาพผมไปก่อนเสียงนะ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ เครื่องผมแม่งกากนะ สเปคแม่งไม่ค่อยแรงนะครับ ก็ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะ เขาก็ได้ทำดีอยู่นะครับ แต่ก็ขอบอกคำเตือนไว้หนึ่งคำเตือนครับ เล่นออนไลน์ด้วยกันไม่ได้นะครับ นะครับ ผมก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมอยากจะให้คุณไทม์เกมเมอร์มาเล่นด้วยนะ แต่ว่ามันเข้าไม่ได้ นะครับ เข้าไม่ได้จริงๆนะ ก็คือถ้าเข้าปุ๊บเนี่ย ฝั่งที่เขาเข้ามาเซิร์ฟเวอร์ของเราใช่ไหม มันจะหลุดครับ มันจะหลุด แล้วก็ แต่ของเราจะไม่เป็นไรครับ แต่ของเขาจะหยุดทำงานนะครับ ซึ่งก็เพราะว่าเขาสร้างมาไม่ให้เล่นออนไลน์แบบให้เล่นเดี่ยวๆนะครับ เรามาดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่าครับ เสียเวลา อ่ะ เนี่ยขึ้นเนี้ยก็วิธีการดาวน์โหลดใช่ไหมครับให้เข้าไปที่ Play Store ครับไอ้นี้ Hay Day ไม่เกี่ยวนะ เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อันนี้ให้พิมพ์ไปว่า Pro Minecraft ครับ Pro Minecraft Pro Minecraft นี่ครับจะเห็นอันแรกครับกดเข้าไปเลยครับ แล้วไปกด ดาวน์โหลดอันนี้ครับนี่ครับ for Minecraft เนี่ยครับ เนี่ยไอ้คุณไปกดติดตั้งซะนะครับนะก็เปิดมันนะ รอสักครู่นะครับรอสักครู่ นี่เปิดมาก็อยู่ในหน้าตาแบบนี้นะครับในหน้าตาแบบนี้เลยนะอ้าวอันนี้ผมยังอยู่เหรอ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าสมมติว่าตอนแรกมันจะมาอยู่หน้าตาแบบนี้นะครับอยู่หน้าตาแบบนี้นะ ก็สามารถจะปรับเป็นไฟล์ได้นะถ้าคุณจะเริ่มสตาร์ทเกมคุณก็กดตรงนี้นะครับสตาร์ทนะ ก็สามารถเป็นเหมือนกล่องก็เหมือน Too Many Item เลยนะครับ ก็มีไอเทมต่างๆนานาให้เลือกสรรเยอะแยะเลยนะ ครับ ก็กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับวิธีการดาวน์โหลดนะกดเข้าไปที่ map แบบ อันนี้ไม่เกี่ยวนะผมขอ delete ลบ map Run Run ทิ้งแล้วกันนะ delete แล้วกดไปที่เขียนตรงนี้นะครับเขียนตรงนี้นะกดไป แล้วกดที่ map อะไรสักอย่างเนี่ยกดไป เนี่ยมันก็จะรอสักครู่นะมันก็จะขึ้นแบบนี้เป็นแบบอย่างนี้นะครับ ดีอยู่นะดีอยู่ ขึ้นจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาครับ นี่ครับนี่ครับ Run Run เนี่ยครับก็ไปกด ดาวน์โหลดตรงนี้นะมันก็จะวิ่งปุ๊บปั๊บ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 อะไรของมันเนี่ยแหละ ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นแล้วจะกดเข้าไปดูภาพก็กดได้นะ ภาพ ก็เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอบอกเล่นยากอยู่เหมือนกันนะแล้วเราก็อยากจะเล่นใช่ไหมก็กดสตาร์ทเกมตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นโหมดครีเอทีฟนะแต่เราต้องไปปรับเป็น Survivor เองไม่งั้นจะเปิดหีบไม่ได้นะ ก็สำหรับ อันนี้ มีทั่วๆไปนะ มี map มี skin มี mod PE มี texture pack มี seed นะ ก็มีแค่ 5 อย่างนะครับก็ skin ก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับอัปเดตทุกวันนะ กดไปที่เหมือนเดิมครับ skin ลาร์นะ เนี่ยก็อัปเดตทุกวันนะครับขอบอกไว้กันเลย เนี่ยอัปเดตทุกวันนะ ดูสิ skin สวยๆก็มีเยอะแยะนะครับสำหรับคนที่ ไม่ได้สร้างช่องทางก็เปลี่ยน skin กันได้ต่างๆนานานะครับแต่ว่าสำหรับ mod PE เนี่ย มันไม่มีของเวอร์ชันเรานะครับ ไม่มีของเวอร์ชันเรานะที่เราเล่นอยู่กันเนี่ยในตอนนี้นะ มีแต่ 0.11 นะครับ แล้วก็ 0.10 นะ ก็มีอยู่แค่นี้ มันยังไม่อัปเดตอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ออกไป ก็ Texture Pack นะ ผมได้ลงอันนี้นะครับ Texture Pack 3D อันนี้นะครับ นี่ อันนี้นะ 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 อันนี้นะครับ อันนี้นะ เราไปดูว่ามี Texture Pack อะไรมาใหม่นะ Texture Pack ก็ Texture Pack อันนี้ที่ผมดาวน์โหลด ผมขอบอกว่าแม่งอย่างแจ่มเลย เหมือนในคอมทุกอย่างนะครับ ใบไม้ผิวนะครับ แต่มันเป็นเหมือนโหมดของ ยังไงอะ เป็นโหมดของแบบว่า เหมือนอยู่ในยุคแข่งสงครามนะครับ เกาะก็เปลี่ยนนะครับ ก็มีแสงและเงานะครับ ใบไม้ผิวได้นะ ก็สวยอยู่นะครับ สวยใช้ได้นะครับ ขอบอกไว้เลยนะครับสำหรับ Texture Pack ที่ผมเล่นอยู่นะ อันนี้ก็อะไรเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ย นี่ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะ PC ก็ ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้นะ ก็สำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดนะ ก็ดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ ก็คลิกกันไปครับ คลิกกันไปครับ ก็มีหลายๆนะครับ ก็กดเข้าไปที่ Steam นะครับ ก็มีให้เราเลือกอีกแล้วนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ค่อยจะกดเข้าสักเท่าไหร่นะ เนี่ย สวยอยู่ สวยอยู่ อันนี้ที่เขาวงแดงๆนี่เป็นหมู่บ้านแบบว่าหมู่บ้านติดกันนะครับ ห้าที่ใช่ไหม ทราย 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 แล้วก็ป่า แล้วก็ป่านะครับ ก็ดังนี้แหละครับ ส่วนอันนี้อะไรเนี่ย หมู่บ้านอะไรอะ หมู่บ้านในป่า ป่ายักษ์นะ ป่ายักษ์ไหม เขาก็สร้างดีอยู่นะครับ สร้างดี ดีมากนะครับ ผมชอบนะ ก็เอาง่ายๆครับ ผมเป็น ก็คือแบบว่าสุดยอดเลยนะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ คนที่ดูคลิปนี้หรือคลิปไหนของผมนะครับ ก็กรุณาที่จะไปกดไลค์และก็กด Subscribe นะ เพื่อเป็นตัวอย่างในการอัดคลิปผมต่อไปด้วยนะครับ ก็สำหรับนี้ผมขอลาไปกับ ลันลันแล้วกันนะครับ ขอลาไปกับลันลันนี้นะครับ ขอลาไปกับลันลันนี้ครับ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ขอบคุณครับ